หมดหรือยังกับบัตรดิไรอัลคอนเสิร์ต เป็นคำถามที่ต้องการคำตอบนะครับ หลายผู้หลายคนถามมาเป็นอย่างมากเลยหลังไมค์พี่น้องครับ หลังจากที่เห็นบ่าวโด่งนะครับ ได้อัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆ เกี่ยวกับบัตรคอนเสิร์ตของน้องไรอัลเนาะพี่น้องเนาะ เข้าใจทุกส่วนทุกฝ่ายครับพี่น้องครับ การทำงานย่อมมีข้อผิดพลาดกันบ้าง คลิปนี้มีคำตอบแน่นอนครับ เหลือครับ จำนวนเท่าไหร่ยังไง เดี๋ยวมาติดตามชมติดตามฟังในคลิปนี้ รวมถึงประเด็นบ่าวโด่งทิ้งอุ๋งอิ๋งแล้วหรือนะครับพี่น้องครับ เพิ่นว่าแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ผมจะขอชี้แจงแถลงไขไว้ในคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับพี่น้องครับ ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวมาติดตามชมกันครับพี่น้อง เอากราบสวัสดีครับ FC บ่าวโด่ง FC อ้ายโด่ง เอื้อยศิ ทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามชม เข้ามารับฟังในคลิปนี้ จั่งใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นนะครับ สิเข้าเรื่องเข้าราวเข้าประเด็นของเฮา ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนก็แล้วกันนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้วันที่ 12 กรกฎาคม 2568 นะครับ ทั้งอีหล่าอุ๋งอิ๋งและพี่ไรอัลนะครับ บ่มีงานคอนเสิร์ตนะครับ วันนี้นะครับ พักผ่อนนะครับ ตรงกันอีกแล้วครับ ก่อนที่พรุ่งนี้นะครับ พี่ไรอัลจะเดินทางขึ้นภาคเหนือนะครับ แม่สอดจังหวัดตากนะครับ ไปร่วมงานนะครับ พรุ่งนี้ใครอยู่ใกล้ไปให้กำลังใจพี่ไรอัลได้ ส่วนอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับพี่น้องครับ มื้ออื่นอีหล่าอุ๋งอิ๋งจะเดินทางไปที่เพชรบูรณ์นะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ไปให้กำลังใจอีหล่าได้เหมือนกันนะครับพี่น้องครับ ส่วนวันที่ 14 นะครับ ได้ยินข่าวมาว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเดินทางเข้ากทม. นะครับ มาร่วมงานคมชัดลึกอวอร์ดนะครับ อันนี้จะ 100% หรือไม่นะครับ ผมยังไม่ยืนยันแต่นะครับ 98% นะครับ เห็นแม่หน่อยเพิ่นเว้ามื้อเช้านี้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนพี่ไรอัลนะครับ วันที่ 14 นะครับ มีงาน 4 โมงเย็นนะครับ ที่แฟชั่นไอแลนด์นะครับ ส่วนงานคมชัดลึกจะไปร่วมหรือไม่นะครับ ต้องติดตามชม มีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า อันนั้นรอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องครับ เอามาเข้าเรื่องเข้าราวเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับ ตามที่ผมได้เกริ่นได้กล่าวมานะครับ บัตรคอนเสิร์ตหมดหรือยัง เพิ่นว่านะครับพี่น้อง หลายผู้หลายคนสอบถามมาหลายพี่น้องครับ เข้าใจครับ ทั้งผู้จัด ทั้งทีมงานและนะครับ ตัวศิลปินนะครับ ด้วยความฮักความเมตตานะครับ บัตรตอนนี้นะครับพี่น้องครับ เหลือเพียงแค่ 150 ใบเท่านั้นนะครับ ซึ่งล่าสุดยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้ออกมาประกาศตอน 8 โมงนี้เองพี่น้องครับ เพิ่นว่าบัตรเหลือ 150 ใบนะครับ ตามผังนี้เลยนะครับพี่น้องครับ อันสีเทาๆ สีดำๆ นั่นคือจองเต็มแล้วนะครับ เหลือพื้นที่นะครับ เหลือ 1,500 2,000 นะครับพี่น้องครับ บางส่วนบางตอนเนาะ และ 2,500 นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อย่าช้านะครับ เริ่มเวลา 10 โมงของวันนี้นะครับ ผู้ลางคนเพิ่นบอกโทรตั้งแต่เมื่อวานนะครับ โทรตั้งแต่มื้อเปิดขาย 2 มื้อแล้วก็ยังบ่ทันได้อยู่ ท้อแล้ว โทรติดยาก ทำไมไม่เปิดสายเพิ่มนู่นนี่นั่น พี่น้องครับ เข้าใจครับ แม่ๆ ก็อยากได้ เพราะนี่คือประวัติศาสตร์นะครับ และเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ เป็นเกียรติประวัติกับนะครับศิลปิน เป็นความฝันอันสูงสุดของศิลปินที่มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วแม่ๆ เพิ่นก็อยากไปร่วมยินดีนะครับ อยากไปร่วมชมบรรยากาศคอนเสิร์ตของลูกชายแห่งชาติ ลูกชายสุดที่รักคนนี้พี่น้องครับ ไรอัล กาจบัณฑิต เพราะฉะนั้นแล้ว ผมก็เข้าใจถึงหัวอกของแม่ๆ และทีมงานนะครับ ทีมงานเพิ่นก็มีหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ให้อภัยกันไปครับ ผิดพลาดประการใด ผมต้องกราบขออภัยแทนทีมงานและนะครับ ตัวศิลปินด้วยนะครับพี่น้องครับ น้องไรอัลก็อยากมาขายบัตรเองนั่นแหละพี่น้องครับ แต่นะครับ เนื่องด้วยน้องไรอัลมีงาน และเวลาพักผ่อนก็ยิ่งมีน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพนะครับ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่ทีมงานช่วยได้นะครับ ก็ให้ทีมงานซอยเฮ็ดซอยทำเนาะพี่น้องเนาะ ทีมงานเพิ่นก็บ่ได้มีหลายนะครับ บางคนก็ต้องติดสอยห้อยตามไปดูแลศิลปินนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ทีมงานยุ้งข้าวเรคคอร์ดบ่ได้มีคนเป็นร้อยเป็นพันปานนั้นนะครับ มีแค่ไม่กี่คนเท่าที่เฮาเห็นเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็แล้วแต่เข้าใจนะครับ และเป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนทุกนามนะครับพี่น้องครับ สู้ๆ ครับ อย่าเพิ่งท้อครับ โอกาสยังรอเราอยู่นะครับ ดวงสมพงษ์พี่น้องครับ บุญสัมพันธ์ จั่งใดก็ได้เบิ่ง จั่งใดก็ได้เห็นแน่นอนครับพี่น้องครับ อีกหนึ่งเรื่องราวนะครับพี่น้องครับ ผมขอชี้แจงแถลงไขไว้ ณ ที่ตรงนี้นะครับ กลัวว่าคนอื่นจะเข้าใจผิดนะครับ เห็นช่องนี้ลงแต่คลิปน้องไรอัลนะครับ บ่าวโด่งทิ้งอุ๋งอิ๋งแล้วหรือพี่น้องครับ บ่าวโด่งบ่ได้ทิ้งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ อุ๋งอิ๋งก็ยังอยู่ในใจเสมอ ผมพูดตลอดย้ำตลอดนะครับ หัวคลิปผมจะพูดนำเสนอประชาสัมพันธ์ตลอดนะครับ ว่าสองพี่น้องนี่มีงานอยู่ไสจั่งใด ถ้าไผได้ติดตามคลิปของผมเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งผมต้องบอกแบบนี้นะครับ คนเฮาจะทำให้ถูกใจทุกคนเป็นไปไม่ได้นะครับ พอลงคลิปพูดถึงสองคนในคลิปเดียวกันนะครับ เขาก็ว่าแบบนั้นนะครับ พอเฮาแยกนะครับ เขาก็ว่าแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว บอกแล้วครับ บ่มีไผบ่ถืกกล่าว บ่มีไผบ่ถืกนินทา บ่มีไผนะครับพี่น้องครับ บ่ถืกใส่ร้ายในโลกใบนี้นะครับ จะทำให้ถูกใจทุกคนเป็นไปไม่ได้นะครับ คลิปอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบ่าวโด่งเอาไปไว้ที่ช่องบ่าวโด่งคนมักหมอลำครับพี่น้องครับ ช่องนี้จะมีผู้ติดตามอยู่ 50,000 คนนะครับ ช่องนี้ช่องหลักที่ทำคลิปอุ๋งอิ๋งมาโดยตลอดนะครับ ผมไม่ได้แยกสัดแยกส่วนนะครับพี่น้องครับ ให้มันเป็นสัดเป็นส่วนไว้นะครับ เพื่อสะดวกต่อการค้นหานะครับ และนะครับ เพื่อความสบายใจของ FC บางคนนะครับ แต่หัวคลิปของทั้งสองช่อง ผมก็ยังประชาสัมพันธ์อยู่ทุกๆ คลิปนะครับ ว่ามื้อนี้ทำการแสดงอยู่ไสเนาะพี่น้องเนาะ ตามนี้เลยครับ ผมได้ลงทุกวันนะครับ คลิปของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง ไปติดตามชม ไปติดตามเบิ่งได้ในช่องบ่าวโด่งคนมักหมอลำนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับ ช่องบ่าวโด่งเอื้อยศรีช่องนี้นะครับ ขอนะครับเป็นของน้องไรอัลนะครับ เพราะจะได้เป็นสัดเป็นส่วนดีนะครับ FC น้องไรอัลก็จะได้รู้ว่า อ๋อ บ่าวโด่งช่องนี้นะครับ มีแต่น้องไรอัล มีแต่ความเคลื่อนไหวของน้องไรอัลนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ จั่งใดก็ฝากทั้งสองช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อๆ แม่ๆ FC เนาะพี่น้องเนาะ ช่องนี้ผมเพิ่งทำคลิปแบบจริงจังเดือนนี้แหละครับ เป็นต้นไปนะครับ ก่อนหน้านี้ก็บ่รู้สิเฮ็ดอีหยังลงเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือเห็นนั่นนะครับ ว่างเว้น 2-3 มื้อเฮ็ดที เกือบเดือนเฮ็ดทีนะครับ แต่ทุกวันนี้นะครับ ผมจะมานำเสนอมาเล่าเกี่ยวกับน้องไรอัลเป็นหลักนะครับ ในช่องนี้อาจจะมีบ้างนะครับ คนอื่นประปรายไปนะครับ แต่โดยส่วนมากช่องนี้จะยกพื้นที่ให้กับน้องไรอัลนะครับพี่น้องครับ จั่งใดก็ฝากพ่อๆ แม่ๆ FC ของน้องไรอัลช่วยนะครับ สนับสนุนนะครับ อ้ายโด่งเอื้อยศรีช่องนี้ด้วยนะครับพี่น้องครับ เอา คลิปนี้บ่มีหยังมากมายไปกว่านี้แล้วล่ะครับพี่น้องครับ ขอชี้แจงไว้เนาะพี่น้องเนาะ ย้านผู้ลางคนว่าบ่าวโด่งนี่ทิ้งนะครับ ได้น้องไรอัลแล้วทิ้งลูกสาวอุ๋งอิ๋ง เป็นไปไม่ได้ครับ บ่าวโด่งคนนี้นะครับ ยืนหยัดยืนยันมาตลอดครับ ผมเกิดจากการทำคลิปทำข่าวของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ อุ๋งอิ๋งคือผู้มีพระคุณนะครับ สำหรับผมนะครับ FC ที่มาติดตามคนต้นๆ คนแรกๆ คือ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ผมก็เลยนะครับ ต้องยกช่องบ่าวโด่งคนมักหมอลำช่องนั้น ให้เป็นช่องหลักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ในใจของผมบ่ถิ่มแน่นอนครับ ลูกสาวแห่งชาติคนนี้ กับลูกชายไรอัลกาจบัณฑิตที่ผมได้ติดตามเบิ่งติดตามชมเนาะพี่น้องเนาะ เอ้า ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ กิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้ว เห็นว่ามันบ่ถูกบ่ควรบ่สุภาพ ผมต้องกราบขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ บ่มีเจตนาใดๆ บ่ดีครับ อยากให้ฮู้อยากให้เห็นแต่สิ่งดีๆ ครับพี่น้องครับ